ครับผม สวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับ ยันต์ชาแนล ในคลิปนี้จะปาปี้น้องนะครับ มาเยียะกับข้าว วันนี้จัดเมนูเด็ดๆ เลยครับ วันนี้ยำงูเห่าครับ นี่ครับ งูเห่าครับ ปี้น้องครับ กิ๋นได้เด้อครับ ปี้น้อง งูเห่าครับ เปิ้นบ่ใจ้สัตว์สงวนเนาะ เป๋นสัตว์มีพิษนะครับ ต้องจ้วยกั๋นปราบ จ้วยกั๋นทำลายนะครับ
โอเค
นี่ครับ เดี๋ยวเฮาเอาไปต้มครับ ต้มใส่ข่าใส่ตะไคร้นะครับ ครับผม เชิญติดตามครับ นี่ครับ ปี้น้องครับ เฮาตุ๊บ ตุ๊บตะไคร้นะครับ ตะไคร้ ข่านะครับ ไปต้มนะครับ